สวัสดีครับผม ก็วันนี้พบกับทีม จากเกมถังซานผมเนาะก็เป็นทีมตีกระดูกที่ผมปรับมาใหม่นะครับผมหลังจากที่ผมเปิดได้โพไซซีเมื่อเช้าที่ผ่านมานะฮะก็ผมเอาหัวอูออกนะครับผม แล้วก็ เปลี่ยนเป็นโพไซซีนะครับผมเดี๋ยวให้ดูวงแหวนแต่ละตัวนะฮะ
大自然的气息
วงแหวน
真不错。
ดูยังไงวงแหวน โอเค เรามาดูนาน่าครับผมหัวหน้าผม2ดาวแดงแล้วก็ใส่เป็น2221นะครับผมล็อกแหวน4นะฮะ ก็เป็นมังกรเดชสวรรค์นะครับผมหรือใส่เทพอาจารย์ก็ได้นะฮะแล้วแต่คนเลย แล้วก็มาถึงขี่ลมผมเหมือนเดิมนะครับ basic ทั่วไปนะฮะ ป่องนกนะครับผมป่องนกป่องนะฮะ แล้วก็เป็นป่องหยกเกาะศึกนะครับผม ก็ล็อกแค่เฉพาะ skill 1ไว้นะ เจียงจูผมก็ใส่เป็น1112นะครับผม ก็ล็อกเฉพาะ skill ขอพรเทพ skill 1นะฮะข้างล่างก็ใส่เป็นกวางนินนะครับผม แล้วก็โพเซซีนะผมใส่เป็น1หมดเลยนะฮะ1รวดเลยสำหรับคนที่ดาวน้อยผมก็ใส่1รวดนะฮะให้เราได้สัก5ดาวแดง ก่อน แล้วค่อยไปใส่แหวนแสนปีค่อยเป็นสาย2นะผมค่อยไปใส่1221นะฮะ อันนี้เรายังดาวน้อยอยู่เราก็เป็นแค่นี้พอนะเราล็อกที่แหวน4ก็พอนะฮะ ใส่มูลเทพอาจารย์กับเจ้ามังกรเขียวนะครับผม ทางลับก็4ดาวแดงนะครับผมมาสุมตัวละครมันก็2ดาวแดง ถังเฉินก็ นี่ฮะ1ดาวแดงนะฮะเพิ่ง1ดาวแดงเมื่อเช้าเลยทำตั้งนานนะครับผมก็เป็น211นะฮะ ปกติทั่วไปแล้วก็เป็น ปองหยกคมกล้ากับปองหยกพิโรธนะฮะ ก็ใส่เป็น basic นะฮะก็ ผมใช้ชุดนี้แหละลองไปเมื่อเช้านะครับผม ลองไปเมื่อเช้าแล้วว่า ชุดนี้ ได้ damage ประมาณในเฉพาะตีตัวลิงนะครับผม แป๊บนึงนะฮะผมหาก่อนอันนี้ ผมได้ประมาณ 1,700 ล้านเนาะอันนี้คือผม ใช้ตัวแบบนี้นะแต่นี้ผมอยากลองใหม่ว่าถ้าเกิดเราเอาเซอร์หลงแทนขี่ลมมันจะเป็นยังไง แต่มันลองไม่ได้เนาะแต่สามารถเอาไปผูกได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองผูกกันเลยนะ แบบมันจะหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเราจะ reset ออก แล้วก็ไปเชื่อมกับขี่ลมแทนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าแหวนพี่แกยังครบอยู่ไหม
我自地狱而来，归途在下蛇龙。
แหวนยังครบอยู่นะโอเคแต่แหวนยังครบอยู่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าจบปัญหาฮะโอเคเราจะลองเอาทางด้าน เสือหลงมาแทนนะฮะเมื่อเช้าได้ 1,700 เนาะถ้าเราใช้เสือหลงแทนขี่ลมจะเป็นยังไง แล้วก็กดเข้าตีลิงนะครับผม <coughs> skill ล็อกตามนี้นะฮะแล้วกดใส่ถังฉินไหมนะฮะลองปิดอันนี้ไว้โอ้ปิดไม่ได้เลยนะ
修罗的化身。
流，聆听海神的指引。
เนี่ยฮะปรับเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ล็อก skill 4
追魂夺命斩，我即是修罗的化身的盛宴。机关不尽，克敌不休。
接受圣洁的洗礼。
ทีนี้เราก็ปล่อยไปเรื่อยครับผม
我即是修罗的化身。如此，当以雷霆还之，
ที่จริง ไม่ต้องปล่อยก็ได้นะผมว่า
当以雷霆还之。
ปล่อย auto ไปเลยดีกว่าของ โพเซซี อ่ะผมรู้สึกว่า skill มันใช้พร้อมกันได้นะ
享受杀戮的盛宴。
化身，你是修罗道，
机关不尽，克敌不休。
接受圣洁的洗礼。
机关不尽，克敌不休。
享受杀戮的盛宴。
魅惑众生。
แล้วครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการตีเนาะก็สรุปก็ได้เปรียบไปสู้นะครับผม
沧浪横流。
如此，
ก็ยังไง
当以雷霆幻之给神爪。
ขี่ลมก็จะดีกว่านะครับผม ก็จัดทีมประมาณนี้นะ ก็ทำ damage ได้ประมาณหนึ่งก็คงไม่ได้แบบเยอะ
圣光洗礼。
พูดพลาดนะครับผมก็ใช้ได้อยู่ ก็โอเคครับผมใครต้องใส่ตัวไหนสามารถ คอมเมนต์สอบถามได้ครับผมอันไหนรู้ก็จะบอกให้นะผมอันไหน
此方乐土，由我
追魂夺命斩。
ไม่รู้ก็
守护。
คงตอบให้ไม่ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับผม